เฮ้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ทำไมต้องกินทั้งถุง
เดี๋ยวนะ
แฮม น้ำแก้วนี้ไม่ใช่น้ำธรรมดา มันคือน้ำมะพร้าว
โห
ซึ่งไม่เคยกินเลยค่ะ เนทเป็นคนที่ไม่ชอบกินน้ำมะพร้าว แต่ว่าเขาบอกว่าดีมากแล้วคนเอามาให้เขาเอามาให้ด้วยใจ แล้วเนทก็จะกินด้วยใจ ซึ่งไม่เคยกินมาก่อน
อืม
เนทท้า และเนทขอเดิมพันว่าถ้าเนทกินหมดแก้วนี้ ทุกคนต้องรักเนทไปนานๆ และไม่ยอมไปไหนเย้
ดูท่านางกินเหมือนแบบว่านะ รสชาติเป็นไงบ้างครับ อันนี้กินน้ำมะพร้าวหรือว่ากินอะไร
เหมือนกินเหล้าครับ
ดีมากเลย
แซ่บบอ บอกกับท่านผู้ชมไปเลยว่ารสชาติ
ดีค่ะ
ดี
ดีสำหรับคนอื่นอะ
ดูผ่องเลยนะครับ น้ำมะพร้าวเขาบอกว่ากินมากๆแล้วจะผ่อง
เหรอ
สี รถด่วน <laughs> ไม่ใช่
ฟังสีวรนุชเหรอ
เออ
หมดแล้วนะ
โอเค เก่งเก่งอ่ะอีกแก้วหนึ่งใช่ไหมครับไม่พอ
พอ
โอเคพอแล้ว
พอ อืม